สวัสดีค่ะ ทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเมย์นะคะ เป็นช่อง Judgement Tarot นะคะ ก็คลิปนี้นะคะจะเป็นการดูดวงแบบภาพรวมนะคะ คงไม่ได้เน้น ไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งเป็นพิเศษนะคะ ใครอะไรที่ฟังแล้วสบายใจนะคะ ก็เก็บไว้อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจก็ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ อยากส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัว ปรึกษาส่วนตัวนะคะ รบกวนแอดคลิกลิงก์นะคะ ที่เมย์ให้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะสำหรับความรักของชาวราศีธาตุไฟนะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งนะคะถึง สิบห้า นะคะ พฤศจิกายนเนาะเป็นครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิพฤศจิกานะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างเนาะขออนุญาตดูพลังงานของชาวราศีธาตุไฟค่ะ Broken Heart นะคะ ขึ้นมาใบแรกเลย อืม Fourth Chakra นะคะ Archangels Raphael นะคะ แล้วก็มีไพ่ Victory ขึ้นมา เมย์มองว่าชาวราศีธาตุไฟนะคะ มันเป็นช่วงที่คุณเองอะถ้าก่อนหน้านี้คุณมีพลังงานของการที่อกหักเสียใจนะคะ หรือว่าทะเลาะกับใคร หรือความรักมีปัญหาเนาะมันมีเรื่องราวของความเศร้าความเสียใจเข้ามา ช่วงเวลานี้ค่ะ ช่วงเวลาของเดือนตุลา เอ้ย พฤศจิกายนเนี่ย จะเป็นช่วงเวลาของการที่คุณเองอะทำใจได้สำเร็จนะคะ ลืมคนคนนั้นได้สำเร็จ เอาง่ายๆก็คือตัดใจจากเขาได้นะคะ โดยที่คุณเองสามารถที่จะลืมเรื่องราวเก่าๆได้นะคะ ใต้สำรับเป็นไพ่ Healer and the Age แล้วไพ่ใบนี้ไพ่เลขสี่ค่ะ มันก็เป็นการ heal ตัวเอง heal ใจตัวเองนะคะ เป็นชอคราที่อยู่ตรงกลางอก กลางหน้าอกเราเนาะ ตรงหัวใจ เน้นโดยที่ว่า อันที่ไม่บอกนะ ถ้าคุณเองอ่ะยังไม่สามารถที่จะลืมใครได้นะคะ ก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ฮิลตัวเองแล้วสามารถที่จะลืมคนใครสักคนหนึ่งได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมย์มองว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ หรือบางคนอาจจะกำลังเริ่มทำใจได้แล้วก็ได้ ส่วนบางคนเมย์มองว่าลืมไปเลยนะคะ หายแล้วนะ อกหักไม่มีแล้วเนาะ เลขเก้า สามสิบแปด ยี่สิบแปด อาจจะมีความหมายอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณนะคะ โอเค ต่อไปไหนดูซิ มีอะไรต่อไพ่อยากจะบอกอะไรชาวราศีธาตุไฟต่อคะ By the book Serendipity นะคะ ใต้สำรับเป็นไพ่ The Drive จะเป็นช่วงเวลาที่คุณเองอ่ะน่าจะไปวุ่นวายอยู่กับ กับคนที่เป็นคนที่คุณเองอยู่แล้วสบายใจนะคะ สังคมใหม่ๆ คนใหม่ๆที่คุณรู้สึกว่าเอออยู่แล้วเป็นที่ของคุณ คุณรู้สึกมีความสุขกับการที่ตัวเองอ่ะได้ไปอยู่ตรงนั้นนะคะ คุณจะได้พบเจอคนใหม่ๆ ที่จะเป็นเหมือนเป็นบ้านหลังใหม่นะคะ เป็นที่สบายใจใหม่ๆ คุณจะ จะพูดยังไงดี มันเหมือนกับว่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเองจะได้เจอคนที่เป็นของคุณนะคะ หรือสังคมที่เป็นของคุณจริงๆ คุณจะมีความสบายใจนะคะ มากยิ่งขึ้นเนาะ มีความโชคดีต่างๆที่กำลังจะเข้ามาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือด้านอื่นในชีวิตด้วยนะคะ คุณอาจจะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่เป็นความโชคดีของคุณ แต่ความสัมพันธ์น่ะมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ค่อยๆพัฒนานะคะ แบบรักครั้งนี้เมย์มองว่ามันจะเป็นรักที่ไม่มีอะไรผิดนะคะ ทุกอย่างมันจะ มันเหมือนมันจะไปได้ดีนะคะ ค่อยๆไปเรื่อยๆนะคะ ไม่มีอะไรผิด ไม่มีการ ไม่มีคำว่าถูกที่ผิดเวลาอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ รักที่คุณจะต้องเจอนะคะ หลังจากที่คุณฮีลตัวเองได้แล้ว ฮีล ฮีลใจตัวเอง หรือว่าสามารถ สามารถเอาตัวคุณเองออกจากสถานการณ์เก่าๆได้แล้ว หลังจากนี้นะคะ มันจะเป็นคนที่ถูกที่ถูกเวลานะคะ ไม่ใช่ผิดที่ผิดเวลาแน่นอน นั่นคือพลังงานที่เมย์ได้จากไพ่นะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เราดูมาดูพลังงานของชาวราศีธาตุไฟนะคะ โดยการใช้ไพ่ทาโร่นะคะ ว่าพลังงานคุณเป็นอย่างไรบ้างเนาะ โอเค จริงๆเมย์จะเปิดสองใบนะคะ แต่ว่าไพ่ใบ Victory เนี่ยมันติดมา เมย์เลยคิดว่าไพ่เลยอยากจะให้เมย์บอกลักษณะนี้นะคะขออนุญาตดูพลังงานของชาวราศีธาตุไฟค่ะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ พลังงานของชาวราศีธาตุไฟ พลังงานของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ Eight of Cups นะคะ หนึ่งถ้วยอย่างที่เมย์บอกไปว่าคุณมีโอกาสจะได้รับความรักใหม่ๆเข้ามานะคะ หรือเป็นช่วงนี้ตัวคุณเองอาจจะกำลังมีความรักใหม่อยู่นะคะ หนึ่งเหรียญ ว้าว Karma นะคะ หรือไพ่ Justice เนาะ เอ้ย Judgment นะคะ เด็กถือดาบ คุณมีโอกาสอาจจะได้ไปตกหลุมรักนะคะ คนที่อาจจะแตกต่างจากคุณ หรืออาจจะอายุน้อยกว่าคุณนะคะ ก็ได้ คนคนนี้มีโอกาสที่จะเป็นความรักใหม่ที่เป็นความรักใหม่ที่เริ่มต้นแบบมั่นคงนะคะ ไหนดูซิ The Devil แต่พลังงานของคุณเองอะ คุณเองยังไม่ไว้ใจคนคนนี้นะคะ ถึงแม้เมย์มองว่าคุณเองน่าจะมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคนนี้นะคะ อยากที่จะเริ่มต้นความรักใหม่ คุณเองได้ฮีลหัวใจตัวเองเสร็จไปแล้วเนี่ย แต่ว่าคุณเองก็ยังมีความกังวล มีความระแวง ไม่ไว้ใจบุคคลคนนี้อยู่ที่คุณกำลังคบหรือกำลังคุยอยู่นะคะ หรือกำลังศึกษาอยู่ตอนนี้นะ ไพ่ไม่ได้เกี่ยวกับคนเก่าเลย เมย์ไม่ได้พลังงานของคนเก่า แต่ถ้ามันเป็นพลังงานของการที่ตัวคุณเองอะไว้ใจคนยากนะคะ หรือว่าไม่ได้อยากไว้ใจใครในช่วงนี้นะ ขออนุญาตขยายไพ่หนึ่งถ้วยค่ะ สิบดาบ การจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ เริ่มต้นความรักใหม่เนาะ หนึ่งเหรียญค่ะ ขยายหนึ่งไม้เท้า ของใหม่หมดเลยนะคะ รักใหม่หมดเลย ถ้าคุณโสดอยู่ ถ้าคุณยังไม่เจอใครนะคะ ชาวราศีธาตุไฟ มีโอกาสที่คุณจะได้เจอคนที่ถูกใจนะคะ แล้วเป็นคนที่ถูกที่ถูกเวลาด้วยในช่วงครึ่งครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ เป็นคนที่จักรวาลส่งมาให้นะคะ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาให้นะคะ ขออนุญาตขยายไพ่คาม่าหรือไพ่ just เอ่อ judgment ค่ะ ไพ่ justice โอเค ไพ่สองใบนี้ขยายกัน มันเป็นไพ่เมเจอร์ค่ะ หน้าขยายกัน อย่างที่เมย์บอกไปค่ะว่าพลังงานที่ได้เนี่ย มันจะเป็นคนที่ถูกที่แล้วถูกเวลา เนาะ มันจะมีอะไรทุกอย่างมันจะแฟร์ มันจะ มันจะไม่มีอะไรที่คุณต้องมานั่งคิดมาก แต่อาจจะเป็นความระแวงของคุณเองที่คุณเองยังไม่ไว้ใจใครในช่วงแรกๆมากกว่านะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีตุลได้นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีธาตุไฟก็ได้เหมือนกันกับคุณ ธาตุน้ำธาตุดินก็มานะคะ เอาง่ายคือดินน้ำลมไฟมาทุกมาทั้งหมดเลยเนาะ ขออนุญาตขยายไพ่เด็กถือดาบค่ะ เด็กถือไม้เท้า มีโอกาสที่จะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณได้นะคะ หรืออาจจะคนที่อาจจะพัฒนามาจากความเป็นเพื่อนนะคะ วงสังคมนะคะ ที่รู้จักกันก็ได้เหมือนกันเนาะ ขออนุญาตขยายไพ่ The Shadow Side หรือว่าไพ่ The Devil ค่ะ The Sun ใต้สำรับเป็นไพ่สี่ถ้วย ตัวคุณเองอาจจะมีความรู้สึกว่าอาจจะยังไม่ได้พึงพอใจบุคคลคนนี้เท่าไหร่นะคะ มันยังมีข้อเสียอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณเองรู้สึกว่าจะอาจจะยังรับไม่ได้นะคะ หรือว่ายังไม่ค่อยโอเคกับพฤติกรรมบางอย่าง แต่เมย์บอกว่าถ้าคุณเองมีความสงสัยนะคะ ในตัวบุคคลคนนี้ทุกอย่างจะได้รับการแก้ไข ทุกอย่างจะได้รับการกระจ่าง เมย์ว่ามันน่าจะเป็นในลักษณะที่ตัวคุณเองระแวงไปเองมากกว่านะคะ พอดูจากไพ่แล้วเนี่ย คุณพร้อมนะ ชาวราศีธาตุไฟคุณพร้อมที่จะมีรักใหม่ แต่แค่คุณเองไม่ไว้ใจมากกว่านะคะ หรืออาจจะไม่ไว้ใจ ไม่ไว้ใจตัวเองได้ด้วยเหมือนกันเนาะ อืม บางคนยังยึดติดกับสถานการณ์เก่าๆค่ะ กลัว กลัวเจอคนใหม่แล้วจบเหมือนเดิมนะคะ หรือว่ากลัวดึงดูดคนเดิมๆเข้ามา คนลักษณะเดิมๆเข้ามาแบบนี้ก็ได้นะคะ มันเหมือนไพ่กับว่าคุณเองอ่ะ มันเป็นช่วงของการปิดอกปิดใจนะ จริงๆแล้วคุณเองก็อยากมีความรักแหละ มีความสัมพันธ์ที่จริงจังนะคะ แต่ว่ายังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใคร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อยากมีนะ อยากลองดูนะคะ อยากลองศึกษาดูอะไรประมาณนี้มากกว่านะคะ พลังงานที่ได้อย่างที่บอกเลยคือไม่ได้มีพลังงาน พลังงานของคนใหม่ จะเป็นพลังงานของคน เอ้ย ไม่ใช่พลังงานของคนเก่านะคะ จะเป็นพลังงานของคนใหม่ทั้งหมด นี่คือสิ่งที่ไม่ได้นะคะ โอเค ต่อไปนะคะ สำหรับคนที่มีคนที่ดิวอยู่เนาะ เราจะมาดูว่าเขาคนนั้นเนี่ยคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีธาตุไฟนะคะ คนที่มีคนที่ดิวอยู่นะคะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีธาตุไฟคะ สี่ไม้เท้า The Hierophant อาจจะเป็นชาวราศีธาตุ ธาตุดินนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวราศีพฤษภนะ Knight of Wands หนึ่งเหรียญ อืม เมย์มองว่าน่าจะเป็นพลังงานของคนใหม่ๆที่คุณดิวอยู่ด้วยนะตอนนี้นะคะ กำลังดิวอยู่เนาะ เจ็ดไม้เท้า เมย์มองว่าคนคนนี้เขาเองอะอยากที่จะให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันพัฒนาไปได้อีกขั้นหนึ่ง แต่เมย์มองว่าตัวเขาเองอะรู้สึกว่ามันยังมีอุปสรรคปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะยังให้ความสัมพันธ์มันไม่สามารถที่จะพัฒนาไปได้แบบนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ พลังงานของเขาที่โชว์คุณที่แสดงให้คุณเห็นอาจจะเป็นพลังงานของคนที่ไม่จริงจังไม่ซีเรียส แต่ลึกๆอะค่ะเขาคิดถึงความมั่นคงในความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ เหมือนเขาเองก็อยากที่จะคบหรือว่ามองไปถึงขั้นการแต่งงานหรือการมีครอบครัว แต่สิ่งที่เขาเองแสดงออกมามันคือเหมือนเล่นๆหรือมันไม่จริงจังมากกว่า อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณเองไม่ไว้ใจตัวบุคคลคนนี้ก็ได้ เพราะว่าพฤติกรรมเขาทำให้คุณไม่ไว้ใจนะคะ เขาอาจจะเป็นชาวราศีธาตุไฟเหมือนกันกับคุณนะคะ เมษสิงห์ธนูเนาะ ธาตุดินกันมังกรพฤษภนะคะ บุคคลคนนี้เมย์มองว่าเขาเองก็มีกำแพงในใจเหมือนกันกับคุณ ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่คุณคนเดียวที่มีนะคะ ขออนุญาตขยายไพ่สี่ไม้เท้าค่ะ The Strength เขามองว่าคุณเป็นคนที่ strong เป็นคนที่สามารถเป็นภริยาที่ดี เป็น เป็นสามีที่ดีได้นะคะ ในวันที่เขาต้องการ ในวันที่เขาล้ม หรือวันที่เขาอ่อนแอ เขามองว่าคุณเองสามารถเป็นผู้นำในความสัมพันธ์นี้ได้ นี่คือสิ่งที่เขาชอบในตัวคุณ เขามองว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ strong และแข็งแกร่งนะคะ เอาง่ายคือเขามองว่าคุณดูแลเขาได้ประมาณนั้นนะคะ อืม ขออนุญาตขยายไพ่ The Hierophant ค่ะ ห้าเหรียญ คนคนนี้เมย์รู้สึกว่าบางครั้งเขาอ่านคุณไม่ออกนะ มันมีความรู้สึกว่าเขามองว่าบางครั้งคุณนิ่งจนเขาเองอ่านไม่ออก คุณนิ่งจนเขาเองไม่รู้ว่าคุณเองรู้สึกอย่างไรนะคะ มันขึ้นมาลักษณะนี้ บางครั้งการนิ่งของคุณทำให้เขาเหงานะคะ หรือบางคนเขาอาจจะเป็นคนขี้เหงาก็ได้เนาะ ขออนุญาตขยายไพ่ Knight of Wands ค่ะ ไพ่สองใบนี้ขึ้นมาตลกมาก Nine of Wands นะคะ แล้วก็ไพ่ อ่า ไพ่ Nine of Pentacles มันเป็นพลังงานของ ของพลังงานที่มัน contrast กัน ก็คือมัน มันตรงข้าม สิ่งที่เขาแสดงออกมา คือเขาแสดงออกมาว่าเขาเองไม่จริงจังนะคะ หรือเขาอาจจะแสดงออกมาว่าเขาอาจจะมีคนคุยคนอื่น หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสิ่งลึกๆที่อยู่ในใจเขาอะ คือเขาเองก็ต้องการความรักความมั่นคง ในเรื่องความรักความสัมพันธ์เหมือนกัน สิ่งที่เขาไม่ได้บอกคุณ คือเมย์รู้สึกว่าเขาเองอะอยากจะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันค่อยๆไป แต่อยากจะให้มันมั่นคงนะคะ เขาไม่ได้มองความสัมพันธ์นี้เป็นเรื่องเล่นๆนะ อืม อยากจะพัฒนาค่ะ เป็นอีกขั้นหนึ่ง ถ้าเป็นคนคุยเขาก็อาจจะอยากที่จะพัฒนาเป็นแฟน แต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่เวลานี้นะคะ แต่ว่าเขามองเขาคิดอยู่ ขอเนี่ยขยายไพ่หนึ่งเหรียญค่ะ Hangman บางคนถ้าเป็นแฟนกันนะคะ หรือว่าเป็นคนคุย คุยกันมาสักพักแล้วนะคะ สักพักใหญ่ๆ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่คนเก่านะ ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่กลับแล้วมาคุยกัน เมย์มองว่าคุณกับเขาน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุยกันมาแล้วนะคะ เป็นปีสองปีลักษณะนี้นะ ไม่ได้มีเรื่องของการเลิกลาหรืออะไรอย่างนี้ เมย์มองว่าเขาเองอะยังไม่พร้อมที่จะแต่งงาน ยังไม่พร้อมที่จะมีครอบครัวนะตอนนี้ เหมือนเขามีบางสิ่งบางอย่างที่เขาเองจะต้องทำก่อนนะคะ ในชีวิตเขา มันเหมือนกับว่าเขาพุทความสัมพันธ์นี้ on hold นะคะ ก็คือหยุดไว้ก่อน ไม่ใช่ว่าหยุดความสัมพันธ์นะ แต่หยุดเรื่องของความคิดนะคะ หรือว่าเรื่องของการแต่งงาน เมย์มองว่าถ้าคุณเองเป็นความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็นแฟนกันมา มีปัญหาระหองระแหงกันบ้าง บางคู่มีโอกาสอาจจะได้แต่งงานนะคะ หรือลงหลักปักฐานภายใน หนึ่งถึงสอง ปีเนาะ แต่อาจจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้นะคะ ขยายไพ่เจ็ดไม้เท้าค่ะ ขออนุญาตขยายไพ่เจ็ดไม้เท้าค่ะ Queen of Swords สองเหรียญ เขาเองไม่มั่นใจในตัวคุณนะคะ เขาไม่มั่นใจว่าคุณเองคิดรู้สึกเหมือนกันกับเขาหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่เขาคิดในตัวคุณ เพราะบางครั้งคุณ เขาก็มองว่าคุณเองอะเป็นคนที่ดู ดูเหมือนไม่แสดงออกอะไรเลย หรือว่าเขาอ่านคุณไม่ออกเลยนะคะ เหมือนกับว่าคุณเองอะเย็นชาใส่เขามากนะคะ เหมือนมีกำแพงกับเขา ตัวเขาเองก็รู้นะคะ ส่วนการที่คุณเองมีกำแพงใส่เขา มันก็ทำให้คนคนนี้ก็เริ่มมีกำแพงกับคุณ หรืออาจจะแบบไม่กล้าเปิดใจให้คุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่กล้าคิด <coughs> เรื่องที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเขาเองอ่านคุณไม่ออกนะคะ นั่นคือลักษณะนี้ เนี่ยมันเป็นความ มันเป็นการคิดการตัดสินใจที่เขาเองจะต้องตัดสินใจอะค่ะ แล้วเขายังชั่งใจแล้วลังเล พลังงานที่ไม่ได้คือเขาไม่รู้ว่าคุณเองรู้สึกยังไง ถ้าคุณเองคิดและรู้สึกเหมือนกันกับคนคนนี้นะคะ ลองบอกลองคุยกับเขาดูนะ เมย์ว่าน่าจะมีอะไรที่ชัดเจนขึ้นในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ อ่ะต่อไปเรามาดูว่าถ้าคนคนนี้เขาบอกคุณได้เขาอยากจะบอกคุณว่าอะไรนะคะ ถ้าพลังงานที่เมย์คิดไม่ผิดนะคะ มันจะมันจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่บอกว่าเขาเองอยากที่จะแบบให้ความสัมพันธ์มันพัฒนาไปอีกขั้นอะไรประมาณนี้นะ คนคนนี้อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธาตุไฟคะ บุคคลคนนี้อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธาตุไฟคะ Move on Do you feel the same way อย่างที่เมย์บอกไปเมื่อกี้ คือเขาไม่รู้ว่าคุณเองไม่รู้ เขาไม่รู้ว่าคุณเองรู้สึกเหมือนกันกับเขาหรือเปล่านะคะ ใจหนึ่งเขาเองก็อยากจะ move on แต่อีกใจหนึ่งก็ยังอยากที่จะลองดูกับคุณก่อนนะคะ อืม I'm coming toward you นะคะ <clears throat> It is your fault แล้วก็เป็น It is my fault ใต้สำรับเป็น you are the one for me เขารู้ว่าคุณเองเป็นเป็นคนที่ใช่ของเขา แต่แค่เขาเองไม่มั่นใจในพฤติกรรม หรือความรู้สึกของคุณมากกว่าว่าคุณเองคิดและรู้สึกยังไงกับเขา เขาอาจจะแอบเหมือนอาจจะแอบงอนคุณ แอบแอบนอยคุณเบาๆนะคะว่าเออ มันเป็นความผิดของคุณน่ะที่คุณเองอาจจะไม่เคยแสดงความรู้สึกอะไร หรือไม่เคยพูดอะไรให้เขาเข้าใจในตัวในในตัวคุณเลยนะคะ ก็ได้ แล้วมันก็เป็นความผิดของเขาเองที่เขาเองก็ไม่กล้าพอที่จะพูดความรู้สึกออกไป ให้กับคุณได้เข้าใจก็ได้นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกเนาะอ่ะมาดูกันว่าไพ่ Romance Angel อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธาตุไฟนะคะ มาดูกันว่าไพ่ Romance Angel อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธาตุไฟคะไพ่ Romance Angel อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธาตุไฟคะ Attractions You attract romantic love to by enjoying this moment fully นะคะ <clears throat> New love นะคะ A new person has the your your romantic feelings นะคะ ไพ่มันขึ้นชัดเจนเลยว่าเป็นคนใหม่นะคะ อืม Passions allow your heart and soul to sing with joy. Weddings นะคะ This situation involves marriage แต่สำหรับเป็น let your friends help you ask for ask for and accept support from other นะคะ บางคนถ้า ถ้าไม่กล้าคุยกับเขาตรงๆ อาจจะลองให้เพื่อนช่วยก็ได้นะคะ มีโอกาสที่ให้ความสัมพันธ์มันพัฒนาไปได้เนาะ อย่างที่เมย์บอกไปเมื่อต้นคลิปนะคะว่าการอ่านไพ่ครั้งนี้เมย์รู้สึกมันเป็นพลังงานของความรักใหม่นะคะ คนคนนี้เป็นคนใหม่เป็นรักใหม่ที่เข้ามาในชีวิตคุณ เป็นคนที่คุณเองคุณทั้งคู่มี passion ต่อกัน มีแรงดึงดูดต่อกันสูงมากนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่ความสัมพันธ์นี้มันจะพัฒนาไปอีกขั้นถึงขั้นการแต่งงแต่งงานอะไรแบบนี้ได้เลยเนาะโอเค มาดูกันว่าไพ่อยากจะให้คำแนะนำอะไรกับชาวราศีธาตุไฟเรื่องของความรักคะไพ่อยากจะให้คำแนะนำอะไรกับชาวราศีธาตุไฟในเรื่องของความรักคะ Be in the present and dream of the futures. When we dream, everything is possible นะคะ อีกหนึ่งใบ Get to know each other, learn to meet another needs for love นะคะไพ่บอกว่าอยากจะให้คุณอยู่กับปัจจุบันแล้วทำการเรียนรู้นะคะทำความเข้าใจกันไปเรื่อยๆก่อนทำความรู้จักกันไปก่อนนะคะ แต่พยายามอยู่กับปัจจุบัน แต่ก็อย่าลืมทิ้งความฝันของเอ้ยอย่าทิ้งความฝันของตัวเองนะคะ ในเรื่องของความรักที่คุณเองอยากที่จะให้มันเป็นอะไรในอนาคตนะคะไพ่หมายเลข สี่สิบ สี่สิบสี่ อาจจะมีความหมายอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณด้วยนะคะโอเค ไหนขอดูซิว่ามีอะไรเพิ่มไหมสำหรับความรักของชาวราศีธาตุไฟนะคะ อืม ให้ระวังเรื่องของการตัดสินใจผิดพลาดนะคะ นิดนึงเมย์ไม่แน่ใจว่าคุณเองอาจจะตัดสินใจอะไรเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือเปล่า บางครั้งคุณอาจจะเอาเหตุการณ์เก่าๆ เรื่องราวเก่าๆในอดีตนะคะ มาตัดสินคนปัจจุบันของคุณมากเกินไป อาจจะทำให้คุณตัดสินใจผิดพลาดได้นะคะ โอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้วค่ะสำหรับความรักของชาวราศีธาตุไฟนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมลงส่วนตัวปรึกษาส่วนตัวรบกวนคลิกลิงก์ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย